โอ้มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ย เป็นเป็นตัวแท้ โอ้ โอ้โหใจหายใจคว่ำเลย ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าป๋าแกจะดึงล้มเลยนะครับผมคิดว่าจะเอาแค่ พอ โน้มๆลงเฉยๆนะครับ โอ้โห ก็เล่นบาดเสียวเถอะป๋า คือเล่นบาดเสียวนะครับ
โหยาวอยู่
โอ้สวยยาวอยู่โอ้ยเกือบแล้วนี่นิดเดียวครับนี่ โอ้โห ใจหายใจคว่ำเลยผมโอ้พี่น้อง มื้อนี้มาพอรถแรงครับแถว อำเภอดอนตาลครับผมดอนจานดอนจานไม่ล่ะเขาเป็นดอนตาล โอ้ มีแต่ตัวแรงครับพี่น้องสองเพลาทั้งนั้นเลยสี่คัน อีกคันหนึ่งเป็น แอล ห้าสิบ ครับป๊อโซริดนะครับ โซริดเจ็ดสิบห้าแรงบ่พ่อนี่
แม่นครับ
โอ้
ว่า
โอ้คนขับบ่ครับนี่
คนขับพ่อญี่ปุ่น
ป๊อด
ปลาตื่น
ไปปุ่นปลาตื่นเอาผู้ใดเนี่ยเอา
พ่อญี่ปุ่นปลาแตก
อันนี้อันนี้พ่อยังก่อน ปลาแตก โซลิดทั้งสองคันเลยเหรอครับอ๋อเจ็ดสิบห้าทั้งสองแล้วก็ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับคันนั้น เพิ่นป้าไปก่อนแล้วครับ คันนี้เด้พี่ไงเด้ เฟล่า <laughs> โอ้ อันนี้ อันนี้ป้าป้าตื่นบ่ ป้าป้าตื่นขึ้นกันบ่ ป้า ป้าพี่น้องบ่ได้เคยบ่เคยเห็นนะครับแถวกาฬสินธุ์นี่ครับมีแต่รุ่นบุกเบิกป่าได้นี่
ยิงโซ่เฟอร์แห้งครับมีแตะบัวครับ
แม่นบ่ว่า มีแต่รุ่นบุกเบิกป่าบ่นี่ หาสิบขึ้น อายุคนนี่เนาะ ฟาดยิงพี่น้องเอา โอ้ผมมามึงมามึงไอ้โซลิดสองคันนี่มีแต่แต่แห้งนะครับ ใบมีดขึ้นไหล อ๋อ เอาครับเพิ่นสิลงงานกันล่ะ โอ้แสดงว่าเป็นเฮ็ดแต่หลายมือแล้วเจ้าครับนี่ เป็นหน้างานถมสระนะครับผมถมสระ โอ้ พี่น้อง มือนี่มามึงมามึง มามึงรุ่นเด้อมานี่โอ้ย รุ่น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 ปลาแตกอีหลีนะครับนี่ รุ่นแต่พอแต่แม่เลยนะครับอ๋อสองเผาทางนั้นครับ เป็นงานถมสาสอสามหน่วยนะครับมันจะมีหน่วยนี่ หน่วยนี่แล้วก็หน่วยนั่นแล้วเหรอครับ มันเหลือหน่วยสุดท้ายครับแต่ว่าผมผมไม่รู้จักครับผมเพิ่งเพิ่งจะรู้ พอดี เห็นน้องเพิ่นทายลงนะครับก็เลยทักหา ปาดดูพี่น้องเอ๋ย มาคักมาแน่ฮะ โอ้ เอาพอจะคิดตั้งใดไปตั้งใดครับพี่น้องเนาะ พูดครับคันหนึ่งไปพูดแล้ว โซลิดสองคันคูโบต้าสองนะครับ สองคูณสองก็จะว่า สองต่อสองเนาะ เอาเดี๋ยวคอยมาติดตามกันมึงครับว่า จะเป็นตั้งใดเนาะอ่ะ โอ้ พี่น้อง มื้อนี้มาลุมามึง รุ่นรุ่นบุกเบิกป่าครับผม รุ่นนี้ห้าสิบอัพนะท่านเพิ่นว่าเอา ว่าเป็นแห้งรถนะพี่น้องอายุอายุคนขับ นี่ครับโอ้โหสี่คันสองค่ายดังนะครับผม คูโบต้าสองโซดิตสองนะครับอยู่กับหน้างานถมหนองสาพี่น้อง รับกันไว้ที่สามลูกนะครับราคาหกหมื่นบาทแต่ว่าเพิ่นเลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวละสองหน่วยเหลือหน่วยหนึ่งอยู่ฟังพุ่นครับ อืมแนวใดนี่ อ๋อพน่าจะเอาโซ่มัด โอ้ ไอที่หัวเราะไม่ใช่อะไรนะครับผม อายุสำนียังขับรถไถอยู่ครับ ทั้งสี่คนเลยเด้อพี่น้องแสดงว่ารุ่นนี้รุ่น จะพร้อมตั้งบ้านขึ้นได้พวกนี้เนาะพี่น้องเนาะ หาสิบอัพครับผม แต่ว่ารถมีแต่คันแห้งๆ คันนี้เป็นแปดหานะครับ คันโน้นเป็น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็โซลิดเจ็ดสิบห้าสองคัน นั่นนะครับผู้นั้นแห้งคักเนี่ย รุ่นนั้นแห้งสุดยอดเลยนะครับ นี่ ผู้นี้ก็คือกันนะครับนี่ อ่ะคนกำลังเอาโซมัดครับผม นี่ครับเป็นไดพี่น้องรุ่นใดรุ่นเดือบ่ มึงเอารถครับมึงแต่ผู้คนขับรถโอ้โซ่ยาวครับ เอาลองป่ะ โอ้ มันจะลงหมดแล้วเนี่ย โอ้ เอาลองมึงครับลงบ่ ป้ารุ่นห้าสิบอัพพี่น้องนี่ ยังขับรถไถได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับเอา ใส่อีกขั้นบ่ ปาดลากก่อนครับผม จะเก้าหาปาดลากให้ โอ้เป็นตะลงบ่พี่น้องโคบคอ ฮะ เจอรุ่นนี้เข้าไปรับรองว่าบ่เหลือแน่นอนโอ้ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย เป็นเป็นตัวแท้ โอ้ โอ้โหใจหายใจคว่ำเลย ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าป๋าแกจะดึงล้มเลยนะครับผมคิดว่าจะเอาแค่ พอ โน้มๆลงเฉยๆนะครับ โอ้โห ก็เล่นบาดเสียวเถอะป๋า คือเล่นบาดเสียวนะครับ
โหยาวอยู่
โอ้สวยยาวอยู่โอ้ยเกือบแล้วนี่นิดเดียวครับนี่ โอ้โห ใจหายใจคว่ำเลยผม ดีครับโซ่เขายาวมาก ดูดิ อ๋อโซ่สองเส้นต่อกันครับ ไป ไปดูคันอื่นต่อ เอา เมื่อกี้เปิดหัวด้วยเก้าห้าแล้วมาดูเก้าห้าซะหน่อย จะดันไปไหมเนี่ย อุ๊บ รุ่นนี้ไม่ต้องใช้แรงแล้วครับใช้สมองอย่างเดียวแรงรถนี่ เป็นรองครับ รุ่นนี้เก็บคิงแล้วครับเผาแล้ว รุ่นพ่อผมหมดนี่นี่พี่น้องเอ้ย แก่กว่าพ่อผมอีกเอา โอ้ยล้มลงแล้วจะไปได้บ่นอขั้นเดียว ต้นใหญ่แท้ พลัง เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ โอ้ คันนั้นเนี่ยสงสัยสิดึงแต่ต้นไม้อย่างเดียวครับ เอาจะลงไหม โอ้สบายเลยครับผม สวยเงาได้เปรียบ มันน่าจะลากเอานะครับ เพราะว่ามันดันบนตีนต้องลาก อ่านะครับตั้งท่าแล้ว โอ้ เงาใหญ่แห้ง ไป
ดึงเอาที่ง่ายกว่าเขาต่ำไหมครับ
อันนี้ก็พอ
ดึงเอาที่ง่ายกว่าเขาต่ำมา
โอ้ดึงเอามันจะง่ายกว่า
แม่นครับหมุนไปหมุนมา
ผมย่านมันล่มด้วยหัวปลานั่นแล้ว <laughs> ต้นนี้เงาด้วยนี่
ต้นนี้ ต้น ไอ้ดึงเอาเวิร์ดซุ้มนี่
อ๋อ
ซุ้มมือเท่าผมเอาลงสาเบิดหรอกทั้งหมดแม่ซุ้มไม่น้อยไหม
อ๋อครับ อ๋อได้ดึงเอาย่างใส่โซ่เนาะเนาะ
แม่นครับผม
บ่ต้องใส่แห้งรถดัน
เออแม่นมันช้านะ
มันซ่า
นี่ง่ายๆนึง
นะครับ อายุอายุหลายแล้วต้องใส่สมองจังหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> บ่คือสมัยตะกี้เด้เนาะป๋า
แม่น
โอ
ครับมั้นรถแต่ที่พวกเขารูดเร็วจริงไหมครับเขาหนามันน่ะล่ะ
อืมแมนครับ
ได้โดนพบกันอยู่
แมนครับ
เขาเข้าใจใส่เอานะ
นะครับ นี่แหละครับผม นี่รุ่นพร้อมตั้งบ้านนะพี่น้องห้าสิบอัพ <laughs> ว่าแม่นอายุคนเอ้ยอายุรถอายุคน
ไอ้ลูกคน
<laughs> ห้าสิบอัพพี่น้องเอ้ยขับรถไถได้ถือว่าแข็งแรงนะครับผม
เจ้าเนี่ยก็เสียนหมูก็เอิ้นมา
เห็นไหมครับ
มันเป็นลูกคุ้มไร่อ้อยคือกันไหมครับ
อ๋อแกล้งเดียวกันว่าไง
แม่นครับไร่อ้อย
อ๋อ เอาครับผมเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับผม รุ่นนี้ไมแต่รุ่น รุ่นบุกเบิกครับรุ่นบุกเบิก คนถ่ายนี่รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับ